สวัสดีครับผมมาดิเนตวันนี้มาฝึกกล่องกันแล้วครับ High Grade Gundam Breaker Battlogue Gundam Double O Command QanT ซึ่งเป็นหุ่นกันพลาใน High Grade หนึ่งต่อร้อยสิบสี่จากแอนิเมชันเรื่อง Gundam Breaker Battlogue นั่นเองนะครับผม สำหรับตัวกันดั้ม Double O Command QanT นี้ base มาจากกันดั้ม Double O Quanta นั่นเองนะครับผม นี่คือด้านหน้ากล่องแบบนี้นะครับผมกันดั้ม Double O Command QanT นะครับ ด้านล่างกล่องแบบนี้นะครับผมนี่คือ ด้านหน้าด้านหลัง อาวุธต่างๆนะครับผมท่าชั่น Heavy Machine Gun Missile Launcher Command Sword และ Command Knife นะผมคือมีดสั้นนะครับผม สองชิ้นนะ ด้านข้างกล่องแบบนี้นะครับผม Number ศูนย์ห้าจาก Gundam Breaker Battlogue นั่นเองนะครับผม ตามกล่องแบบนี้นะครับผม ตรงนี้สามารถนำ กันดั้มในซีรีส์ Gundam Breaker Battlogue มาใส่รวมกันได้นะครับผมมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมแต่หมดจะเป็นของ High Grade Gundam Double O Command QanT นะครับ ส่วน ช่วงอกนั้นจะเป็นของกันดั้มบาบาทอรัส ส่วนช่วงแขนนั้นเป็นของกันดั้ม เบสิงกันดั้มนะครับผม ต่อมาเป็นขาจะเป็นของกันดั้ม Double O Command QanT ส่วน backpack จะเป็นของกันดั้ม ไลท์แลนด์เฮเวนนะครับ โอเคครับเปิดกล่องเลยดีกว่านะครับผม ตรงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สุดท้าย คู่มือนะครับผม และนี่คือคู่มือประกอบกับ High Grade Gundam Double O Command QanT นะครับผม คนนี้คือคนบิวขึ้นมานะครับชื่อว่าทาคุมะนากิชิชุจินะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับผม base มาจาก High Grade Double O กันดั้ม Double O Quanta และนำแต่มาจากบีพีเชนชิ Command กันดั้มนะครับผมอาวุธจะมี Heavy Machine Gun ปืนตรง ด้านขวา Arm Shield โล่ซ้าย Missile Launcher ด้านหลังข้างบน Combat Knife มีดสั้นที่ติดตรง shield และ Command Sword นะครับ ที่ติดตรงด้านหลังนะครับ เปิดมา แผงเนื้อมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และติ๊กเกอร์หนึ่งใบนะครับผม โอเคครับมาดูกันว่ามีแผงอะไรบ้างนะครับผม อันนี้คือแผง A นะครับ มีสีสีด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นส่วนของไฮเกรดกันดั้มโลควอนต้านะครับผมเป็นแผงเก่าเองนะครับผม สีดำเป็นสีดำเทาก็จะมีส่วนปาก ส่วนตรงช่วง ท้องและเท้านะครับ ผ้าใส ชิ้นเดียวนะผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ้าใสสีเหลืองข้างบนนะครับผมเป็นกลมๆต่างๆ ผ้าสีเขียวก็จะเป็น พวกชิโร่แขน ขา ต้นขากระโปรงและหัวนะครับผม อันนี้คือแผง B นะครับผมเป็นแผงสีดำเทาๆนะครับผมเขาจะเป็นส่วนของไฮเกรดกันดั้มโอควอนต้านะครับผมเป็นแผงเก่านี่เองนะผมก็จะเป็นช่วงข้อต่อต่างๆนะครับผม ของกันดั้มโอควอนต้านะครับผมเป็นแผงเก่านะ อันนี้คือแผง ซี หนึ่ง นะครับผมก็จะเป็นแผงสีออกดำเทาๆนะครับผมก็จะเป็นส่วนของไฮเกรดกันดั้มโอ Command QanT นะครับผมก็เป็นแผงใหม่นี่เองนะครับ ก็จะมีปืน missile เท้าใหม่ ที่จับดาบใหม่ และ backpack ใหม่ missile ใหม่นะครับผม นั่นต่างๆนะครับ อันนี้คือแผง ซี สอง นะผมสีออกในแนวสีแดงสีส้มสีแสดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไฮเกรดกันดั้มดับเบิลความเป็นควอนต้านะครับผมก็เป็นแผงใหม่เองนะครับผม ตรงนี้เป็น missile ตรงนี้เป็นน่าเป็นช่วงด้านบนของหัว อันนี้ตรงตัวปากนะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงช่วง หัวเข่านะครับ อันนี้คือแผง D นะครับผมเป็นแผงสีเทา ก็จะเป็นส่วนของไฮเกรดกันดั้มดับเบิลควอนต้านะผมเป็นแผงเก่านั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของปลายดาบแล้วก็ปลายต่างๆนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้คือแผง อี หนึ่ง เป็นแผงสีเขียวก็จะเป็นส่วนของไฮเกรดกันดั้มดับเบิลคองแมนควอนต้านะครับเป็นแผงใหม่เองนะครับผมก็จะมีอกใหม่ หัวใหม่ ตรงตรงขาใหม่ หัวไหล่ใหม่ และอื่นๆนะครับผม อันนี้คือแผง อี สอง เป็นแผงสีเหลืองก็จะเป็นส่วนของไฮเกรดกันดั้มดับเบิลคองแมนควอนต้านะครับเป็นแผงใหม่เองครับผมก็จะมีขาใหม่ตรงช่วงอกใหม่ และตรงช่วงที่ขาใหม่นะครับผมสองอย่างนะครับ อันนี้คือแผง พี ซี นะครับ เหมือนเดิมเลย สุดท้ายเป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับผม โอเคครับสำหรับไฮเกรดกันดั้ม Breaker Battlogue Gundam ดับเบิลคองแมนควอนต้ามีแผงเลือกทั้งหมด แปด แผงด้วยกันนะครับผม สี่แผงฝั่งนี้คือเป็นแผงเก่าของไฮเกรดดับเบิลโอกันดั้มดับเบิลโอควอนต้านะครับผมเป็นแผงเก่า ส่วนฝั่งนี้สี่แผงนี้เป็นแผงใหม่ของกันดั้มดับเบิลโอคอมแมนควอนต้านะครับผม แล้วก็ สติ๊กเกอร์ด้วยนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับ โอเคครับ ก็จบคลิปนะครับสำหรับการเปิดกล่องไฮเกรดกันดั้ม Breaker Battlogue Gundam ดับเบิลโอคอมแมนควอนต้านะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ หากมีผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับผม ไว้เจอคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ